สวัสดีครับฟูจิฟูจิซากิครับวันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องความยืดหยุ่นความยืดหยุ่นเป็นสิ่งหนึ่งของคนสำเร็จเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นมีเพื่อนผมคนหนึ่งไปเปิดร้านอาหารในประเทศญี่ปุ่นฉันบอกว่าฉันจะทำอาหารไทยที่มีรสชาติไทยๆแบบอร่อยอร่อยเลยคนญี่ปุ่นชอบกินอยู่แล้วแล้วปรากฏว่าเป็นไงครับในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีคนไทยหรือคนญี่ปุ่นเยอะกว่าแน่นอนจะต้องมีคนญี่ปุ่นเยอะกว่าถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเยอะกว่าเราจะขายอาหารไทยให้คนไทยซื้อซึ่งมีคนไทยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนิดเดียวเราจะทำอาหารไทยให้คนญี่ปุ่นกินอันไหนคุณจะขายได้ดีกว่ากันแน่นอนขายให้กับคนญี่ปุ่นจะดีกว่าดังนั้นถ้าเราทำอาหารไทยให้คนญี่ปุ่นกินคนจะซื้อเยอะมีคนมากินเยอะเป็นไปได้ทำไมครับก็ต้องทำให้รสชาติเป็นแบบคนญี่ปุ่นชอบเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นชอบอาจจะเผ็ดน้อยกว่านี้หน่อยนึงหรือรสชาติจืดบางกว่านี้หน่อยนึงคนไทยกินอาจจะไม่ใช่ในทางเดียวกันครับเพื่อนผมมีคนหนึ่งมาที่ประเทศไทยแล้วมากินร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยอาจจะเป็นร้านญี่ปุ่นในประเทศไทยคงมีหลายสาขาเขาก็บอกว่าอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยรสชาติมันไม่ใช่ญี่ปุ่นนะไม่เห็นอร่อยเลยผมก็นั่งฟังไปผ่านไปสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเออรสชาติญี่ปุ่นมันในประเทศไทยมันของปลอมนี่เขาก็พูดไปตามนั้นเราก็เชื่อเขาแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมไปเรียนเรื่องศาสตร์แห่งความสำเร็จมานะครับเรียนเรื่องจิตวิทยามาหลายๆปีเนี่ยผมก็เลยมาคิดคำพูดนี้ออกมาว่าเออร้านอาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ยเขาทำให้คนไทยได้กินถึงมีร้านเปิดขึ้นมาสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบสาขานะครับเพราะอะไรครับมันถูกปากคนไทยทำให้ใครทำให้คนไทยถูกปากคนไทยคนไทยดีใจก็เลยมียอดขายคนไทยดีใจก็เลยมากินบ่อยๆดังนั้นเราต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเขายืดหยุ่นให้กับคนไทยยืดหยุ่นให้ใครยืดหยุ่นให้คนญี่ปุ่นยืดหยุ่นให้คนไทยต่างกันงานของเราก็เหมือนกันงานชีวิตประจำวันนะความรักก็เหมือนกันเราจะเป็นอย่างนี้ตรงเป๊ะเลยยืดหยุ่นไม่ได้นี่คือสิ่งสำคัญในยุคสมัยก่อนไดโนเสาร์เขาไม่ยืดหยุ่นมีแต่ความแข็งแรงตัวใหญ่อย่างเดียวยืดหยุ่นไม่ได้ก็เลยมาอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ไม่ได้สู้จิ้งจกสู้กิ้งก่าสู้แมงสาบไม่ได้เขามีการยืดหยุ่นให้เข้ากับโลกได้คนที่เก่งจริงๆคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆคือคนที่ยืดหยุ่นได้เรามาพูดถึงความรักความรักเนี่ยนะฮะสมมติว่าตอนนี้เราสนใจใครแล้วเราอยากจะคบกับเขาเนี่ยผมให้เพื่อนเลือกสามข้อกันหนึ่งให้เราดูลาดราวสองถามข้อมูลจากเพื่อนสามบอกรักเลยครับหลายคนที่ผ่านมาอาจจะเลือกข้อสามบอกรักเลยบอกด้วยตัวเองแล้วเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณบอกรักเลยจริงๆแล้วมันจะมีกระบวนการ Love Lady Switch ก็คือครับถ้าบอกเลยเนี่ยมันเหมือนกับอะไรนะครับเหมือนกับว่าคุณกำลังเอาตัวคุณเองให้เขาไปซื้อคุณผู้หญิงคุณผู้ชายซื้อผมหน่อยผมอยู่ในราคาเท่านี้เหมือนกับอะไรครับเหมือนกับเราเอาหุ่นยนต์เนี่ยไปให้คุณผู้หญิงเขาก็ไม่ซื้อเพราะอะไรครับเพราะไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องการจากเขาเราต้องยืดหยุ่นต่อครับว่าเขาเนี่ยต้องการอะไรเขาต้องการอะไรจากเราดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเรายืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เขาต้องการนั่นแหละคือสุดยอดแห่งมนุษย์สุดยอดคนแล้วคุณรู้ไหมครับว่าเขาต้องการอะไรจากคุณนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญมากเขาต้องการอะไรจากคุณจริงๆแล้วคนเรามันมีความต้องการหกอย่างหกอย่างนั้นที่ผมสอนอยู่ในคลาสนะครับถ้าคุณรู้ความต้องการเขาหนึ่งอย่างเขาจะเริ่มชอบคุณถ้าคุณรู้ความต้องการอย่างที่สองนะครับเขากำลังจะเริ่มรักคุณและถ้าคุณรู้ความต้องการสิ่งที่สามนะครับเขาจะติดคุณนั่นแหละครับสิ่งสำคัญใน ศาสตร์ทำให้คนสำเร็จได้คือการยืดหยุ่น คุณยืดหยุ่นได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะยืดหยุ่นอย่างไร ที่จะทำให้ผู้คนเนี่ยชอบคุณรักคุณ หรือต้องการในสิ่งที่คุณเสนอนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ แต่วันนี้ผมมีข้อคิดก็คือว่าจงยืดหยุ่นในสิ่งที่คุณทำอยู่ คุณทำงานที่ดีอยู่แล้ว คุณยืดหยุ่นได้ คุณจะเก่งขึ้นกว่านี้ และถ้าคุณบอกว่างานไปไม่ได้ดี ความรักไปได้ไม่ดี ลองดูว่าฉันจะยืดหยุ่นอะไรได้บ้าง ถ้าคุณยืดหยุ่นได้ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณจะก้าวขึ้นมาอีกครับ อย่างก้าวกระโดดเลยครับเจอกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองครับ และคลิปที่ สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน Line แอดนะครับที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน Line ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน Line และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน Line และเป็นเพื่อนกันนะครับ